เป็นการกระชับมิตรแล้วกันนะครับเป็นการปั่นกระชับมิตรเพื่อสานสัมพันธ์ครับ ครับ สานสัมพันธ์ ส่วนเรื่องของเส้นทางและวันเวลายัง ไม่มั่นใจครับแต่เส้นทางนี้คิดกันไว้ว่า อยากไปเขาสวนกวางครับ ไปจบที่ เขาเรียกว่าอะไรสวนสัตว์
สวนน้ำ
สวนน้ำครับแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน
เขาสวนกวางมันเหรอ
ตรงที่ยีราฟ
มีเนินให้เล่นนะ
เมืองโขงเมืองเนื้อ
ไม่ได้สารมองสูงมันมองยีราฟ
ใช่ใช่ครับ
ขึ้นไปข้างบนอีก
ของขายแห้งไปขา
แม่นบ่ เงินไปแล้วก็ได้ขึ้น
เอาไว้ไปขา
ลองดูฮะ
รับน้องไม่ก็จะเดือนเอาไปก่อน
ตอนรับน้องไม่เลย
เออไม่
ว่าถ้าเขากลับออกมาทางสะพานหินได้ป่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
รถไปได้ครับ
อันนี้ไม่ใช่เลย
นั่นต้องไปต้องไป
จะไปสะพานหินเถอะ ดีฝังใจอยู่
อยากสัมผัสนี่เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหสูขาด
สูขาดดิ
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ลากกันมาดึงไม่
เมื่อกี้ประธาน
ผู้หนีก็ลากกันเขาแข่งมา
ทีนี้จะเรียน ตอนนี้ของอำเภอกระนวนเราจะมีชมรมจักรยานชื่อชมรมเทศบาลคนรักปั่นเทศบาลเมืองกระนวน ครับ
คนรักปั่นเทศบาลเมือง
ตอนนี้ก็จะมีทาง คุณอาทิตย์ศรีวงศ์พานิชหรือเฮียต้อมเนี่ยฮะเจ้าของศรีกระนวนครับเป็นประธานเพิ่งเลือกตั้งมา เพิ่งลงมติเลือกกันมาเมื่อไม่นานนี้ครับทุกท่านอาจจะทราบนะครับ แล้วก็ ในบริบทของ อำเภอกระนวนเราที่ปั่นของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายกลุ่ม แบ่งเป็นหลายกลุ่มหลายช่วงเวลาเนื่องจากช่วงเวลาปั่นแต่ละกลุ่ม ไม่พร้อมหรือเสมอกันอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบ่งกัน เป็นกลุ่มปั่นไป ทั้งหมดทุกคนก็จะเป็นชาวนักปั่นอำเภอกระนวนเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย ทางประธานก็มีแนวคิด ที่อยากจะรวมกลุ่ม นักปั่นชาวอำเภอกระนวน meeting กันสักครั้งหนึ่งหรือหลายๆครั้งต่อๆไป นะครับเพื่อให้ได้รู้จักกัน ครับผมก็จะเป็นที่มากับการที่เราจะประชุมกันในวันนี้ ครับโครงสร้างหลักๆ ของชมรมของเราก็จะมีประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดของ สมาชิก ของชมรมนั้นเนี่ย เดี๋ยว ก็มีรวบรวมไว้ในระดับหนึ่งแล้วรายชื่อนะฮะเดี๋ยวจะ ประสานกับทางเลขาซึ่งวันนี้เลขาน้องก็ติดธุระเลยไม่ได้มาเดี๋ยวจะส่งลิงก์ในการลงทะเบียนเป็นลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยนะครับผมก็ส่งเข้ามาเดี๋ยว ทางเลขาได้เก็บข้อมูลรายชื่อของแต่ละท่าน เพื่อเมื่อมีเวลามีโอกาสได้จัดงานใหญ่ อันนี้เราจะรวมพลังกันอีกที ครับแต่รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการอาจจะเป็นการปั่น meeting ไม่ได้เป็นทางการมากเพื่อที่จะความรู้จัก กันครั้งแรกของเรา ก็จะประมาณนี้ทีนี้ในส่วนรายละเอียดของ รูปแบบการจัดก็เดี๋ยว เริ่มคุยกันได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวเส้นทางก่อนเนาะให้พี่ต้อม present เส้นทางก่อน
เทศไป เราหน้าอำเภอ เอา สนามกีฬาเข้าไป แยกหนองโนครับแยกหนองโนแล้วก็ตรงไป บ้านฝางไปจอมบึงครับจอมบึงแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปถึงเขาสวนกวางนะครับแต่จะมีจุดพักอยู่บ้านโคกใหญ่ ตรงปั๊มน้ำมันนะครับ จุดพัก ระหว่างทางจุดหนึ่ง
ปั๊มน้ำมันทางเข้าโคกใหญ่
ครับปั๊มน้ำมันโคกใหญ่บ้านโคกใหญ่
ระยะทางประมาณกี่กิโลครับ
23
ถ้าจาก กระนวนไปถึงบ้านโคกใหญ่27 กิโล27 กิโล ถ้าไปถึง
ไม่ครับทริปที่เราจะจัดเนี่ยทั้งไปกลับเลย
ไปกลับประมาณ104 กิโล
104 กิโล
ถึงที่บอก27
104 กิโล
อันนี้เส้นทางที่หนึ่งคือทริปที่เส้นทางที่เสนอมา กระนวนเขาสวนกวาง กระนวนสวนสัตว์
น้อยกว่าที่ขึ้นไปนี่เขาสวนกวางมาไหน
นี้น่ะ มันจะมีฟุตบอลหมู่บ้าน ซึ่งฟุตบอลหมู่บ้านมันมีรุ่นอาวุโสด้วย จริงๆก็ไม่ซีเรียสหรอกผมว่าเราไปกลับก็น่าจะ ไม่เกินเที่ยง แต่ว่าไอ้พวก ซีเรียสใช่ไหมปอจูน ไม่ยอมนะครับ แล้วไม่ยอมแล้วแถมไม่ให้เพื่อนไปปั่นด้วย อันนี้เป็นฟุตบอลโลกอำเภอกระนวน แต่ผมเชื่อว่าถ้าได้เราได้ช่วงเวลาที่เหมาะสมผมว่า น่าสนใจครับ เราพอจะกำหนดได้ไหมว่าวันเวลาช่วงไหน
เรา บอล ท้องถิ่นเนี่ยเขาจัดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ไม่ครับ
ทุกวัน
สามวันพักหนึ่งก็เกือบทุกวัน
โอ้
แต่บอลอาวุโสเนี่ยเขาจะแข่งประมาณสัก6 โมงเย็นครับ
โอ้
อาวุโสมันก็จะมีเลท
ถ้าไปปั่นกลับมามันก็คงเล่นไม่ได้หรอกฟุตบอลมันก็นั่ง
แห้งเลย
ก็
พอดีพอดี
จัดให้ตรงกับวันที่พัก
ครับ
มันฝืนไปนี่
โอ้ย
บ่ฝืนได้
ผมว่า นักฟุตบอลก็พอประมาณครับ แต่ว่าเอาส่วนรวมส่วนมากที่สมาชิก ของเรานี่พร้อม สะดวกกันวันไหน วันธรรมดาหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ผมว่าก็น่าจะพอดี น่าจะได้
ที่คิดไว้ที่31 มีนาครับ
31 มีนา
เป็นวันอะไรครับ
ถ้าเจอหลุมเนี่ยก็อย่าหลบสมมติว่าถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างๆเนี่ยอย่าหลบ เพื่อนข้างหรือหลังอย่าหลบครับ
ลงก็เกาะ
ถ้าหลบเนี่ยได้ทันทีได้
ม้วนลงเลย
เราควรจะแบ่งเป็นกลุ่มไหมครับผมว่ากลุ่มกี่คนกี่คนไปอย่างเงี้ย
บ่
ไปทีเดียวเลยครับผม
ไปเป็นแถวเรียกว่า
ห้ามแซงกัน
อ๋อเรียกกันไปเลยนะครับผม
สองแถวหรือสามแถวเนี่ย
ครับผม
สองแถวก็ถนนมานะสองแถวก็มัน
ครับ
เราไม่มีรถนำขบวนเราไม่มีรถปิดข้าง
ยกเว้น
เราเอาแค่สองแถวพอ
ครับผม
ถนนตามหมู่บ้านสีไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าถนนอะไร
แล้วก็มาที่นี่
เส้นทางคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นกระนวนสวนสัตว์ ปั่นกลับมากระนวน ครับระยะเวลาที่เรา คิดคร่าวๆไว้กำหนดคร่าวๆไว้ประมาณ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ใช่ครับ
100 กิโล 5 ชั่วโมง
ได้ 5 ชั่วโมงได้
ระยะทางประมาณ
5 ชั่วโมง
100 กิโล
AV 20
100 โลนะเผื่อหลังได้อยู่100 โล
AV 20
ก็ระยะทางประมาณ5 ชั่วโมงแต่ว่า concept ในการปั่นมันก็จะมีทั้งรถ service จุดพักในการจุดนะครับ
ครับ
ก็ ผมเชื่อว่า เลเวลในการปั่นของกลุ่มทุกกลุ่มตอนนี้ผมว่า
ไปได้
น่าจะไปด้วยกันได้น่าจะไปด้วยกัน
ไปได้ครับ
ครับ